เอ้า ทำไมเหลือ resource pack เดียว reload เกมใหม่สิ เออ กลับมาเหมือนเดิมแล้ว ขอบใจจริงๆ ไอ้เหี้ยกูปวดหัว กราบสวัสดีคุณผู้ชมพี่น้องทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมนิวผมดามนะครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กันใน Minecraft เวอร์ชัน 1.18 และก็แป๊บหนึ่ง Spirit Control โอเค เฮ้ยมาเกิดที่ไหนวะเนี่ย ออกมาเกิดใกล้ทะเลก็ใช่นะครับผมตามที่คนเห็นเลยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ใน Minecraft เวอร์ชัน 1.18 แล้วผมเล่น Roblox จนลืมวิธีการเล่น Minecraft แล้วว่ามันเล่นยังไง โอเค ตัดไม้นะครับผมเริ่มต้น ตอนนี้ Resource Pack Faithful ที่ได้ซื้อมาจาก Marketplace เนี่ยมันก็ได้ทำการอัปเดตอีกแล้วนะครับ ก็นะครับผมนะดูดีขึ้นนะครับผม โอ้สูงจังเลย อ่ะเดี๋ยวเราทำการคราฟของมาเลย ปึ๊บจิ๊บปับ โอเค นะโอเค โอ้ตรงนี้ป่า ใบไม้มันดูแบบ ทึบอะ มองไกลแล้วโคตรทึบ หนึ่งกูปวดหัว10 ครั้งแล้วกัน โอ้เกมโอ้ดีนะเนี่ยที่ frame rate ยังอยู่โอเค ทำการ craft ของครับ pickaxe ก่อนเลยครับอย่างแรก แล้วก็ใช้มือทุบ crafting table นะครับผมอย่าลอกเลียนแบบแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวทำการขุดไปเลยนะครับผมเพื่อจะทำการเอาหินแล้วก็ skin เดิมนะครับนะก็กลับมาแล้วนะครับขี้เกียจไปหา skin โหลดใหม่ นะครับผม นะโอเค แล้วแขนก็แม่งมืดไปกับ พื้นหลังเลยอู้ทานโอ้ดี ดีนะครับดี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  ซึ่งผมได้ทำการลบ Minecraft แล้วก็โหลดใหม่นะครับผมก็คือซื้อไปแล้วนะครับผมก็เลยลบแล้วไม่ต้องซื้อใหม่นะครับผมนะ ขนลุกเลยตีผึ้งแล้วเดี๋ยวผึ้งมาตีต่อ อันนี้ผมไม่ได้ปรับโหมดอะไรนะ โอเคเดี๋ยวทำการคราฟอันนี้มาเลย Roblox มาหลอกหลอนผมเกินไปละ มันถึงเวลาที่ Roblox ต้องชดใช้ผมแล้ว ผมก็เลยมาเล่น Minecraft บ้าง <sighs> โอเค ซึ่งบอกเลยนะครับผมว่า Bedrock คือผมอยากจะเห็นภูเขาใหม่มาก แต่แม่งเกิดที่แบบที่เรียบๆทุกทีอ่ะ ที่ของพี่แท้นี่เกิดเจอภูมิประเทศภูเขาโคตรสูง โอ้โห อะไรของผมเนี่ย ผมว่าจะไปดูไบโอใหม่ซะหน่อย เพราะว่าที่ผมต้องลบ Minecraft แล้วก็โหลดใหม่นะครับผม เพราะว่า ผมรอเข้า Minecraft แล้ว แหม มันดูแบบ มันไม่โหลดอะนะฮะท่านผู้ชม มันไม่โหลดหน้าตาก่อนเข้าเกมให้ ผมก็เลยต้องจำเป็นที่จะลบเกมแล้วก็โหลดใหม่เพื่อ ที่จะแก้ไขปัญหานี้ออกไปจากเครื่อง โอเคทำบล็อกโคได้อะทำไปก่อนเลย ประหยัดพื้นที่ครับ เดี๋ยวทำการขุดหินมาเบื้องต้นก่อนเลยนะครับเยอะๆนะฮะ ความจริงไอ Mobizen ที่ผมใช้เนี่ยก็คือ Mobizen HD อะไรพวกนี้แหละ อะไรเซนเซนนั่นแหละ ว่าจะเปลี่ยนแอปถ่ายทำคลิปแล้วเพราะว่า เสียงกับภาพไม่ตรงกันไง นี่ขนาดผมกินซาร่าไปแล้วนะ ปวดหัวยังไม่หายปวดเลย แน่มันอาจจะยังไม่ออกฤทธิ์ก็ได้เพิ่งกินไป มันยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยเพิ่งอาบน้ำเสร็จด้วยนะ โอเค เดี๋ยวทำการครับ ลืมครับลืมครับ โหลด Minecraft มาใหม่ต้องรู้เลยว่าเสียงแอมเบียนมันยังเปิดไว้อยู่ ลืมอะไรนักหนาเนี่ย โอเคแป๊บนึงนะแป๊บนึงโอเคไม่มีอะไรนะครับผมแค่ลองออกเกมเข้าใหม่ดูว่าทุกอย่างจะ reset หรือเปล่าไอ้พวก resource pack ที่ผมใส่ไปนะครับผมโอเคสรุปไม่ reset นะครับผมนะโอเคเพราะความมั่นใจเรื่องนี้ก็คือ Minecraft มันมีปัญหาหน่อยนี้หน่อยนึงนะครับผม นะ นั่นแหละมาเลย ไม่รู้ว่าผมจะเอาปกคลิปที่ไหนดีงั้นเดี๋ยวทำคลิปเสร็จแล้วค่อยทำปกคลิปแล้วกันนะครับ เริ่มต้นได้สวย เกิดในป่า ตัดไม้ครับตัดไม้ตัดไม้ คลาสสิกของ Minecraft เลยก็คือการตัดไม้แล้วก็ล่าสัตว์ คือเอาจริงๆขวานมัน damage เท่าไหร่เนี่ยในนี้ อันนี้ฮะ attack อันนี้โอ้สีเองเหรอ Minecraft Java ตั้งเยอะเนี่ย เอ้ย โอ้ผมไม่ค่อยเล่นได้เล่น Minecraft แล้วนี่ ผมก็เลยลืมแล้วว่าวิธีเล่น Minecraft เบื้องต้นเป็นยังไงนะ ติด Roblox ไปหน่อยนะครับผมท่านผู้ชมอย่าว่าผมนะ ผมไม่ได้ทำอะไรผิด แล้วคราวนี้หมูผมไปไหนอะ หมู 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 เออ ตายซะ อย่าเอามือไปเผลอตีไอ้ผึ้งน้อยล่ะ เดี๋ยวมีหวังซวยได้ อยากให้ 1.18 เอา bundle เข้ามา แต่เสียดายไม่มี ไม่ครับเจ้าว่าเขายังไม่มี 1.78.1 เลย ไอ้นี่ Bedrock อัปเดตไปถึง 1.18.2 แล้วหรือไงวะลูกพี่ โอ้ นำ Minecraft ไปตั้งสองนำ Minecraft Java ไปตั้ง 2.2 เวอร์ชัน โอเค ฝูงไก่ผมไม่ฆ่าแล้วกันนะครับ เดี๋ยวกินแล้วเป็นสถานะ เขาเรียกว่าสถานะอะไรอ่ะ เรียกว่าอะไรวะ ท้องเสีย ท้องเสีย สถานะท้องเสีย แล้วก็ต้องคราฟเตียงด้วย ล่าสัตว์ไปก่อน แล้วเราก็รู้อยู่ใช่ไหมว่า monster จะเกิดในแสงระดับศูนย์เท่านั้นในอัปเดตนี้ถือว่าดีนะครับผม ผมว่าดีนะ ความจริงเรื่องนี้ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละว่า monster ใน Minecraft 1.17 จะเกิดในพื้นที่ที่มืดสนิทนะครับผม งั้นผมทำท็อตไว้เลย ทำท็อต ท็อต เอ๊ะ ไอไฟเราก็มีตั้งเยอะครับ ท็อตได้แค่นี้ โอเค เดี๋ยวเราให้มันมืดก่อนแล้วกันนะฮะ ตอนนี้เรามีขนแกะอยู่เท่าไหร่ 3 อัน พอดีเลย ไม้ก็3อัน อะไรก็3อันทุกอย่าง เดี๋ยวต้องคราฟเตาเผาด้วย โอเค เรียบร้อย คลาสสิกมากมาก ต่อไปทำอะไร หาบ้านครับผม ถ้าไม้ไม่มีก็ขุดถ้าเมาก็ได้นะ ชั่วคราว นะ ชั่วคราวนิดนึง เป็นไรล่ะ เรามาสร้างบ้านแถวแถวภูเขาไหม เพราะมันก็สวยนะ สวยแต่ว่าอันตราย พูดมันยังไม่ทันขาดคำเลย โอ้โห แม่น้ำโคตรลึก เห็นจากมุมนี้ก็รู้เลย โอ้โห โคตรลึกเลย ตกไปมีหวังเจอถ้ำแน่นอน อุ้ย อ้าแกะ เสียดาย เสียดาย เสียดายเนื้อ ตกไปไหนวะเนี่ย หายไปไหนนู่น โอ้เวนจริง ดูหน้ามันไม่น่าจะใช่โลกของผมแล้ว น่าจะเป็นโลกของมอนมากกว่า โลกมันช่างโหดร้าย อาหารก็มีแค่นิดเดียว หวังว่าจะเจอหมู่บ้านสักหมู่ ขอให้เจอหมู่บ้านหน่อย จะยึดบ้าน นะ ขอร้อง ปิดปาริดปิดปิด ปิดปาริดปิดปิด โอ้ อุ้ย ประตูเนเธอร์ ไหนไปดูซิว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวต้องไปขุดแล้ว เนเธอร์ลงเล็ก เออนะฮะ ไม่เป็นไรหรอก ถึงยังไม่มีฟินกับเหล็กก็เหอะ โอ้ ใกล้มืดซะแล้วสิ สวยแล้ว สวยแล้ว โอ้ ฟิน อันนี้ขวานในที่ดาบ โอเค เอาเกาะม้ามา ปืนหาสักวันได้ใช้ เพื่อจะ หรือว่ามีแร่ เปล่า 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 อย่าเสลอขุดดิ่งเหมือนแต่ก่อนนะครับผม แทนที่จะเจอ บางคนบอกว่า เอ้ย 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 ขุดดิ่งได้แล้ว ขุดดิ่งได้แล้ว ไม่เจอลาวาแล้ว โอกาสเจอลาวาน้อย แต่คุณจะเจอไอ้นี้แทนครับ ถ้ำโคตรลึก มหาลึกลึก เราก็ต้องเตรียมนอนครับ มันมืดแล้ว เรียบร้อย NU อะไรไม่รู้ โอเค วันดี แสนดี โอเค แล้วว่าเราใช้ที่ นั่นแหละ นึกว่าเขาให้ที่ขุดทองมาด้วย มาขุดเร็วไง อ่ะ ไม่เป็นไร ลึกขนาดนี้เลยเหรอ ติดหัว โอเค ขึ้น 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 อะไร ไอเรานึกว่าเหยียบแล้วไม่เป็นไร ที่ไหนได้ เหยียบแล้วแทบตาย ฆ่าวัวเลย ฆ่าวัว ฆ่าวัวนะครับผม เขาเรียกว่าประสบอุบัติเหตุครับ นะ ก็แค่จามเฉยๆแหละ ขอโทษนะวัว นะ ฮัดชิว ฮัดชิว อ่ะ ผมเป็นวัวแม่ ฝุ่นเยอะด้วย เยอะด้วย ชิว ชิว ดีจริงๆเลยมุกนี้ กินเนื้อแกะไป ผมขอไม่เล่น speedrun แล้วกันนะ speedrun แล้วพลาด เฮ้ย ไม่ได้ย่อ จะวิ่ง อาหารมื้อดีก็คือเนื้อวัว แต่ว่าแกะแถวนี้มันเยอะเยอะ หมูด้วย ซ่อนฉันไม่ ไป ผมว่าที่ผม ปวดหัว เพราะว่าน่าจะไอเรื่องที่ว่านอนดึกแน่นอน ค่ำคืนที่ไม่ค่อยโหดร้าย ผ่านไปหนึ่งค่ำคืน AI ของแกนี่คือการวิ่งหนีลักล่า hunter ใช่ไหม โอ๊ต บอกว่าหยิบแท็บเล็ตมาวางไว้ที่มือดีกว่า ไม่ถนัดเลย วัวเยอะอ่ะ กินแบบดิบๆไปก่อนแล้วกัน ขี้เกียจหาทาน เราไปสร้างถิ่นฐานบนนู้นได้ไหม โอ้สองตัวเลย บอกแล้ววัวแม่งเยอะ แล้วผมเอา โอ้โห มันไม่ใช่ถ้ำแต่โคตรลึกอะ ระวังระวังระวังเพราะมันอันตราย มันอันตรายครับ บอกแล้วว่าจะ 1.18 ต้องระแวง ต้องระแวงถ้ำลึกไว้เยอะๆ ตรงนู้นมีแสงครับ อย่าห่วง เพราะว่า 1.18 เราก็รู้ใช่ไหม มอนจะเกิดในแสงระดับศูนย์เท่านั้น ขุดแร่ copper ได้ไหม ดูเหมือนจะ drop เยอะขึ้นนี่อ่ะ เอาแล้วผมเอาดินแปะแล้วกันนะ โอเค ปิดปิด ปิดปิด โอเค เราขึ้นเขาดีกว่านะครับผม ที่กุดจะพังแล้ว ไม่ โอ้ เป็นภูมิแพ้ จิ้วจิ้ว โอเค ขึ้นกันเลย อันนี้ถามว่าเฟซฟูโหลดมาจากไหน อย่าถามครับผมท่านผู้ชมนะ อันนี้ผมไม่ได้โหลดมา เฟซฟูจาก Marketplace อะนะ ไปซื้อเอาถ้าใครอยากได้เสียเงินนะครับผม แต่ถ้าใครอยากโหลดฟรีก็ไปหาในยูทูบเอาแล้วกัน skin เก่าผมก็กลับมาแล้วนะครับนะพูดรอบสองเดี๋ยวเขาไม่เข้าใจกัน ติดไฟเดย์ในฟังกิน นะครับผมติดตามช่องไฟเดย์ไนท์แม่งครบทุกช่อง แล้วจะต่อขึ้นมาทำไมเนี่ยก็รู้อยู่ถ้าทุบไปแล้วมันก็ตกอยู่ดีอ่ะ โอ้ยตรงนี้หินเยอะจังเลย ผมก็เปิด auto jump ไว้อยู่นะ ผลักลงเขาได้ไหมผลักลงเขาได้ไหม ไม่น่าได้ ตายซะก่อน ขนแกะ7อันนี้จะไปทำอะไรเนี่ยอู้ อุ้ยเลวีนโคตรลึกเลย ข้างล่างมีอะไร โอ้ข้างล่างมีเหล็ก เก็บแคลไซต์หน่อยแล้วกันเผื่อจะได้เอาไปสร้างบ้าน ใช่หินแคลไซต์ไหม ใช่ไหม โอเคมันคือแคลไซต์ โอเคขุดขุดขุด ขุด คือจะเอาหินแคลไซต์ไปสร้างบ้านก็ได้นะครับผม คือมันสวย แล้วก็ประหยัดงบด้วยนะครับผม แต่ก็ไม่รู้ว่าแคลไซต์มีเท่าไหร่นะ แต่ คือที่ขุดกูจะพังอยู่แล้ว มาขุดหิน มันก็เหมือนขุดหินธรรมดานั่นแหละ แต่แค่มันเป็นหินขาว คือมันสวยนะครับ นะมันสวย เสียวเสียวกูเสียวสันหลัง เสียวเลยเสียวเลย กูตรงนู้นก็มีแคลไซต์แคลไซต์เยอะจังเลยแล้วก็ถ่านด้วยโคตรเยอะ นี่ก็เหล็ก โอ้แถวนี้มอนไม่มีเลยอะ โอ้โห แถวนี้เป็น safe zone อุ้ยนี่นั่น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 ก็มีเหล็ก นี่ก็มีเหล็ก โอ้โห โอ้ตรงนี้ก็มีเหล็ก โอ้ my god โอ้ my god เหล็กเยอะจัดเลย โอ้พระเจ้ายอด พระเจ้า เหล็กเยอะจัดเลย กุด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 จะได้ทำอุปกรณ์เหล็ก ปรับมาเลย มาเลย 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 โอ้โห เจอเหล็กในค่ำคืนอันไม่โหดร้าย โอ้โห ขุดเหล็กเลยครับ หาง่ายมากครับ อ้าวใช้ที่ขุดผิด แนะนำเลยนะครับผมถ้าใครเกิดเจอไบโอมที่มันแบบ ภูเขาแบบหินเยอะเนี่ย มีโอกาสเจอเหล็กนะ เนี่ยดูดิ โอ้โห เหล็กโคตร แค่เหล็ก ปกติเวอร์ชั่นปกติเราไปหาเหล็กในถ้ำใช่ไหมไอ้นี่ หาเหล็กบนภูเขา โอ้ my god มันมีโอกาสเจอ emerald ไหมอ่ะ อยากเจอ emerald อ่ะ นี่เหล็กอันเดียวไม่เป็นไร เหล็กเยอะอ่ะ โอ้ เราตั้งถิ่นฐานข้างบนดีกว่า แล้วเดี๋ยวทำโล่ด้วย แล้วเดี๋ยวพอขุดอะไรเสร็จแล้วก็เดี๋ยวย้ายของลงไปข้างล่างแล้วกันนะครับ นะ โอเค ปรับ ขุดผิดอีกแล้ว โอ้ นี่เยอะนะเนี่ย มันก็ไม่ได้เยอะมากหรอก แต่ว่าเยอะนะ ฐานขี้เกียจขุดเลย ตอนนี้เราเอาเหล็กครับนะ ตอนนี้เอาเหล็ก ตอนนี้ผมขอเหล็กก่อน นะครับ ผมขอเหล็กก่อน ปกติเราต้องไปหาในถ้ำใช่ไหมไอ้เหล็กเนี่ย ตอนนี้เราหาบนนี้ครับ หาบนเนี้ยง่ายแล้ว โอเค เผาเพิ่มครับนะ เดี๋ยวอย่างแรกเราทำเกาะกันเลย นะครับ ทำดาบเหล็กด้วย โอเค โอเค ค่ำคืนแรกดีจัด โอเค ค่ำคืนแรกอัน งดงามนะครับผม เดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวผมมาไล่ปักท็อตแล้วกันนะครับผมนะ ว่าปักเลยก็ได้นะครับ คือถึงไฟมันจะ ไม่ศูนย์ก็เหอะ แต่ว่าปกติเราก็ปักกันแบบนี้อยู่แล้วนะ โอเค นอนเลยแล้วกัน creeper อย่า jump scare ข้างหลังนะ โอเค ได้เหล็กมาแล้ว วันนี้ผมอาจจะ full iron ในวันเดียวก็ได้ ใครรู้ล่ะ โอ้โอ้พระเจ้า บอกเลยนะครับ ไม่ได้โกงนะครับผม เข้าโลกมาไม่ได้ใส่ seed ด้วย เชื่อดิ เข้าโลกมาผมไม่ได้ใส่ seed นะครับผม นะ ไม่มีคนบอก seed ผมด้วยนะครับ ว่า seed อะไรถึงจะเจอเหล็กง่าย โอ้พระเจ้าช่วย เหล็กมันเยอะ อู้อู้อู้มรกตอู้ my god อู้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 มรกตมรกตฮ่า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 มรกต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  emerald emerald มรกตมรกตได้ emerald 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 กี่อัน กี่อัน กี่อันหนึ่งอันเดียวเนี่ยนะ อู้อู้ my god โอ้พระเจ้า เจอ emerald อู้อู้อู้พระเจ้าช่วย อะไรมันจะโชคดีขนาดนั้น โอ้ my goodness โอ้พระเจ้า เก็บเลยครับ เก็บเลย เก็บเลย เดี๋ยวผม spawn ไว้ตรงนี้นะ โอเค โอเค ไม่เหลือเหล็กแล้ว โอเค เหลือแค่ส่วนกางเกงเท่านั้นก็จะ full iron แล้วใช่ด้วยการเหล็กเพิ่ม เอาตรงนู้นก็ได้นะครับผม นะ เหล็ก โอเค ได้มา9อันนะครับผม โอ้พระเจ้า อะไรวะเนี่ยอ้าโอ้ อาหารจะหมด โอเคเผาเลย ตรงนี้แคลไซต์เยอะนะครับผม ความจริงก็แคลไซต์มาทำเป็นทางเดินก็ได้นะ เนี่ย ยาวแบบนี้น่าจะเอามาทำเป็นทางเดินได้นะครับท่านผู้ชมนะ น่าสนใจ น่าสนใจ โอเค 5ทำได้ยัง เกือบได้แล้ว โอเค โอเค ใช้เท่าไหร่ 7 โอเค full iron เย้ เย้ full iron แล้ว เย้ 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 ดีใจจังเลย บอกเลยครับว่าตั้งถิ่นฐานอยู่บนนี้ดีแล้ว พอจะทำอะไรก็ง่ายง่าย พอจะหามรกตก็ง่ายง่ายนะครับผม คือไม่ต้องไปหาในถ้ำไอ้มรกตบ้านนู่นน่ะ คือหาบนนี้ก็พอแล้วนะ เอาโล่ด้วย โล่ โล่ เอาโล่ โล่ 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 อ่ะ อันนี้ โอเค โอ้พระเจ้า ปกคลิป ปกคลิป เนี่ย ปกคลิปนะครับผม นะ ปกคลิปเนี่ย ปกคลิป โอเคครับท่านผู้ชมนะ โอเคครับท่านผู้ชม คลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดซับให้ด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่กันในคลิปหน้านะครับผม Minecraft เอาชีวิตรอด 18 บาย เย้